สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติเกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่องเท่าแก่ใหม่ครับวันนี้ผมอยู่กับคุณโอ๊คครับกฤษดานะครับซึ่งเป็นนายกสมาคมของ โปรแกรมเมอร์ไทยนะครับประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องราวของประเทศไทยครับจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรครับหลังภาวะโควิด สิบเก้า ครับคุณโอ๊คครับ
สวัสดีครับพี่เกียรติครับ
ครับสวัสดีครับเข้าประเด็นกันเลยครับ มันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงประเทศไทยหลังจากที่เราผ่านภาวะโควิด สิบเก้า ไปแล้วนะครับในมุมมองของคนพัฒนาระบบนะครับมันมันเทคโนโลยีมันจะ move ไปยังไงตัวแพลตฟอร์มมันจะ move ไปอะไรยังไงครับ
อ่าครับ
ครับ
เอ่อถ้าจุดหลักที่เรียกได้ว่าผมมองนะครับหลังจากของโควิดนะครับ
ครับ
ผมมองในแง่ของเอ่อ demand หรือว่าความต้องการโปรแกรมเมอร์แล้วกันนะครับก็คือ
อืมอืมอืม
อ่าอย่างที่พี่รู้นะพวก เอส เอ็ม อี หรือว่าพวกบริษัทต่างๆใช่ไหมครับเขาก็จะปิดตัวหรืออาจจะแบบ
ครับ ครับ
เริ่มปลดคนนะครับ
ครับครับ
ฉะนั้น เอ่อเรียกได้ว่าสายงานไอทีเนี่ยนะครับก็
อืมอืมอืม
กระทบ หรือว่าโปรแกรมเมอร์เนี่ยนะครับกระทบกระทบอย่างมาก
อืม
หนึ่งคือเอ่อ แรงงานไอทีนะครับ อย่างที่พี่รู้กันนะครับแรงงานไอทีเป็นหนึ่งในแรงงานที่ขาดแคลนที่สุดนะครับโปรแกรมเมอร์เนี่ยนะครับ
อืม
หนึ่งในสิ่งที่ขาดแคลนที่สุด
<laughs> ใช่ใช่ใช่
แต่ก็จะมีข่าวนะครับว่าโปรแกรมเมอร์ตกงานเยอะมากนะครับ
เออ
คนที่จบนักศึกษาน้องๆจบมาใหม่ก็จะตกงานเยอะมาก
เออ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 ทำไมทำไมมัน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 
นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ
ทำไมมันดูย้อนแย้งอ่ะเออหนึ่งขาดแคลนสองแล้วทำไมทำไมดูมันตกงานเยอะอ่ะเออทำไมดูย้อนแย้ง
ใช่ใช่พี่ ใช่พี่
ครับอืม
ทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันเกิดจากเรียกได้ว่าเออแรงงานเป็นแรงงานกลุ่มที่ต้องใช้ทักษะสูงแล้วกันนะครับ
อ่าเป็น skill ใช่ครับอืม
ต้องมี ใช่ skill สูงแล้วก็เอ่อคนส่วนใหญ่ที่เรียนน้องๆที่เรียนมาอาจจะเรียกได้ว่าไม่ได้ชอบในสายงานนั้น
อืม ครับ อืม
ทำให้จบมาปุ๊บอาจจะเหมือนแบบทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรอย่างนี้ครับ
อืม อืมสะท้อนสะท้อนตัวเองเพราะผมผมก็มามาเคยเป็นโปรแกรมเมอร์นี่แหละเหมือนเคยเล่าให้ฟังนะครับแต่แต่ท้ายที่สุดก็มาค้นพบตัวเองในอีกมุมหนึ่งนะครับแต่ก็ยัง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 ชื่นชมอยู่นะครับเพราะว่าอาชีพนี้เนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
ต้องใช้ logic สูงมากใช้ทักษะสูงมากแล้วใช้ความอดทนสูงมากครับผมอืม
อืม
ครับไปต่อครับ
อดทนสูงถูกต้องครับพี่
ครับ
อ่าฉะนั้น ด้วยเรื่องที่อาจสมมติไม่มีโควิดนะครับ
อืม
สิ่งที่ทิศทางจะไปก็คือแรงงานที่อาจจะแบบไม่ได้เชี่ยวชาญนักก็จะยิ่งหายไปจากระบบเพราะว่าอ่าอย่างพี่สมมติพี่ไปเปิด
ครับ อืม
wix.com ใช่ไหมครับพี่ไปเปิด WordPress
อืม ครับ
พี่สามารถทำเว็บได้เองละ
อ่าถูกถูกใช่ใช่
อ่า ฉะนั้นพวกอ่าโปรแกรมเมอร์ที่แบบทำได้แต่สิ่งง่ายๆนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะไม่สามารถปรับตัวได้มี เอ ไอ มี tool ง่ายๆมาช่วย
อืม ครับ
อ่า ฉะนั้น ด้วย demand โปรแกรมเมอร์ที่ลดลงจากโควิดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ทำให้โปรแกรมเมอร์ส่วนใหญ่ต้องปรับตัวให้ทำแต่ยากๆได้นะครับ
อื
อ่าทำแต่ยากๆได้แล้วก็ทำสิ่งที่
ม อืม อืม
เอ ไอ นะครับไม่สามารถมาแทนที่ได้
อืม
อ่า
เช่น
ฉะนั้น อ่าเทคโนโลยีทั้งหมดก็จะ shift ไปเป็นความรู้ที่สูงขึ้นทั้งหมด
ครับ
พวกคนที่แบบทำอะไรเหมือนง่ายๆหน่อยที่ถูกแทนที่ด้วย tool อื่นๆก็จะเรียกได้ว่าอาจจะตกงานต่อไปนะครับ
ครับ อืมอืม
แล้วก็ ความรู้ทั้งหมดจะต้องการใช้ความรู้ที่สูงขึ้นมากนะครับ
อืมอืม
แล้วก็เช่นสมมติพี่เขียนได้โปรแกรมเดียวอย่างเงี้ยอ่านหรือว่าเขียนได้แค่เว็บง่ายๆอาจจะไม่พอแล้วพี่ต้องทำเป็น
อืมอืมอืม
DevOps ได้นะครับพี่ต้องทำเป็นแบบเป็น
อืม
front เป็น back เป็น full stack ได้หมด
อืม
บริษัทต่างๆที่เริ่มให้ผมเนี่ยที่เขาให้ผมไปสอนนะครับที่บริษัทเขาก็จะเริ่มเน้นเป็น
อืม ครับ ครับ
full stack ก็คือคนหนึ่งทำได้ทุกอย่าง
อืม อืม อืม
ฉะนั้นเทรนด์แรกที่ผมเห็นก็คือเรื่องของ skill แรงงาน
ครับ ครับครับ
ที่ มันจะต้องโปรแกรมเมอร์ทุกคนนะครับจะว่างงานอาจจะมากขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดเราปรับตัวโดยการเอ่อเรียนให้ลึกขึ้น
อืม
ทำตัวให้ชนะ เอ ไอ นะครับเราก็จะไปต่อได้นะครับ
อืม อืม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 โอเคแล้วในเชิงในเชิงของภาคของ
อืม
เอส เอ็ม อี อะครับ เขาจะใช้ในเชิงของโปรแกรมเมอร์ไปช่วย
ครับ
adapt อะไรในภาคธุรกิจของเขาครับเพราะเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนคงสัมผัสได้ถึงอรรถรสหรือว่ารสชาติของโควิดที่ทำให้เขาเองต้องเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีทั้งในเรื่องของทางด้านพวกแพลตฟอร์มอะไรต่างๆโหมดตรงเนี้ยมันมันจะเข้าไปกระโดดเข้าไปช่วยอะไรได้มากน้อยขนาดไหนครับในในมุมมองคุณโอ๊คครับ
อ่าครับอันนี้ผมดีใจมากเลยครับเพราะว่า
อืม
พวกลูกค้าต่างๆนะครับที่เหมือนจะอายุเยอะหน่อยนะครับอ่าเริ่มปรับตัวกันแล้วครับ
อืม อืมอืม ครับครับอืม
ใช้นู่นใช้นี่ใช้ Zoom Webex อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ อ่าในมุมมองของ เอส เอ็ม อี นะครับ
ครับ
ผมมองว่านะครับ เอส เอ็ม อี ก็อย่างที่บอกนะอาจจะมี resource หรือว่าต้นทุนที่จำกัดใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าฉะนั้นก็เอ่อสิ่งที่เขาจะได้รับก็คือ แรงงานโปรแกรมเมอร์ที่ถูกลงแล้วก็
อืม
แล้วก็เอ่อเรียกได้ว่าคุณภาพเท่าเดิมอ่าหรือว่าแรงงานที่ราคาเท่าเดิมแต่คุณภาพดีขึ้นเพราะอะไรครับ
อืม อืม อืมอืมอืม
อ่าเพราะว่า
อืม
อันที่พี่เห็นหลายๆเจ้าปลดคนใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
ฉะนั้น หนึ่งในสายงานที่เรียกได้ว่าคนน่าจะเข้ามาก็คืออาชีพที่ทำเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าแบบ
อืม
อาชีพที่ทำได้ทุกที่
อืม อืมอืม
นะครับอย่างโปรแกรมเมอร์นี่แหละ
อืมอืม
ฉะนั้นมันก็จะมีแรงงานจากหน่วยอื่นๆแทนที่เขาจะไปขับ
ครับ
Grab หรือว่าไปทำอะไรง่ายๆอย่างเดียวเพราะว่าอาจจะมีคนเทมาที่สายนี้ด้วย
ครับครับ ครับครับ
เสร็จปุ๊บการแข่งขันก็สูงขึ้นนะครับ
อืม
ทีนี้เมื่อการแข่งขันสูงขึ้นก็ชัดเจนอยู่ราคาก็จะลดลง
ครับ ครับ
เอส เอ็ม อี ก็อาจจะได้ข้อดีในตรงนี้หาแรงงานที่ถูกลงได้แรงงานที่ถูกลงในราคาที่เอ่อในราคาราคาที่ถูกลงแล้วก็ได้คุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ
อืม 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 อืมอืมอืมโอเคอ่ะทีนี้ผม
เท่าที่ผมเห็นเป็นเทรนด์นะครับ
เห็นเป็นเทรนนะทีนี้ในในในมุมของเอส
ครับ
เอ็ม อี นะอันนั้นในเรื่องของในเรื่องของได้คนและเรื่องของตัวของผมเรียกว่าเป็นหนักของตัวค่าแรงค่าใช้จ่ายนะครับเป็นต้นทุนในการที่ต้อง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 ไปใช้พัฒนาใช้ลักษณะของโปรแกรมเมอร์นะครับทีนี้ในมุมมองของโปรแกรมเมอร์ครับคิดว่า
ครับ ครับ
อ่าเทรนด์ของแพลตฟอร์มหรือไอตัวแอปพลิเคชันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะเข้ามามีบทบาทให้กับ เอส เอ็ม อี หลังจากภาวะโควิดที่มันมันมันไปแล้วเนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันอะไรหรือมันมีแพลตฟอร์มอะไรที่จะช่วยสนับสนุนให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยเขาสามารถฟื้นตัวแล้วก็ลุกขึ้นมายืนได้อีกครั้งหนึ่งครับ
อ่า คือจริงๆสำหรับ เอส เอ็ม อี ในปีก่อนมันก็จะมีสิ่งที่เอ่อของดีป้าใช่ไหมครับที่เป็น Digital Transformation Coupon นะครับ
อืม ครับครับ
ที่ สามารถได้เงินหมื่นบาทไปใช้พวก Software as a Service ได้เลย
อืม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 
นะครับ ซึ่งตัวนั้นเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับเหมือนคนยังไม่ได้ปรับตัวนักมีของฟรีหมื่นบาทแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปซื้ออะไรดี
อืม อืมใช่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 ไม่รู้ไปซื้ออะไรทำอะไรใช่ครับอ่าอ่าอ่า
นะครับ <laughs> ฉะนั้นผมมองเอ่อในฐานะที่อ่าผมก็อยู่ในแวดวงการศึกษานะครับ
ครับ
ผมก็มองว่าสิ่งที่ เอส เอ็ม อี อาจจะเหมือนต้องการนะครับอ่าผมก็ไปคุยกับพวกคนของสมาพันธ์
อืม
เอส เอ็ม อี ไทยด้วยอะไรพวกนี้ครับ
ครับครับครับ
ก็ ผมมองว่า ทีมงานของเขาหรือว่าแบบ ในในในฐานะของผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของนะครับ
ครับ
อยากจะปรับตัวนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าทีมงานอาจจะแบบ move ไม่ทันหรือว่ามีเอ่อความรู้ที่ไม่พร้อมที่จะปรับตัวนะครับในที่ที่ที่เจอมา
อืม อืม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 
อ่า ฉะนั้นโควิดเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่เหมือนแบบ เป็นจุดให้ผู้ประกอบการแล้วก็ทีมงานปรับตัวไปพร้อมๆกัน
อืม อืมอืม
อ่า ปรับตัวในแง่ไหนบ้าง
ครับ
ผม ผมเดียวเลยที่ความรู้ครับต้องมีความรู้ที่เชื่อมโยงได้หมดยกตัวอย่างเช่น
ครับ
อ่ะสมมติธุรกิจหรือว่าธุรกิจการผลิตนะครับ
ครับ
ต้องรู้ว่าทั้งสายอ่ะเขาจะใช้ไอทีอะไรได้บ้างนะครับ
อืม อืมอืม
ซึ่ง การที่จะมองจุดนี้ออกนะครับ
อืม
มันจะต้องเรียกได้ว่าเหมือนเอ่อที่ปรึกษาหรือว่ามีคนที่ถนัดด้านพวก digital transformation
ครับครับครับ
พวกนี้ครับ ซึ่งปัจจุบันส่วนใหญ่พวกนี้จะไปอยู่เหมือนแบบไปโฟกัสที่องค์กรใหญ่ซะมากขึ้นจะซะมากกว่า
อืม อืมอืมเพราะว่าเพราะงบงบเขาถึงไงงบเขาถึงไง
นะครับ ฉะนั้น ใช่ใช่เลยพี่
เออ เออ
ฉะนั้นจุดที่เหมือนเหมือนในแง่มุมของ จากจากเอ่อวิกฤตโควิดแล้วก็จากสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับ
ครับ ครับครับ
ผมก็รวมทีมกับพวกกรรมการสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยเนี่ยครับพยายามที่จะเอ่อผลักดันให้
ครับครับ
เอส เอ็ม อี ได้รับ Digital Transformation นะครับ
อืมอืม
ทั้งในเรื่องของความรู้แล้วก็ของการเป็นที่ปรึกษา
อืม
ในราคาที่เข้าถึงได้นี่แหละครับที่เป็น
อืม
เหมือนว่าไม่ได้มองเห็นแต่ปัญหาอย่างเดียวแต่ว่า
อืมอืม
เราร่วมลงมาแก้ไขปัญหาด้วยกันยังไง
อืมอืมอืมโอเคทีนี้เบื้องเบื้องต้นในในลักษณะของ
มากกว่า
supply chain อะนะมันอาจจะเริ่มตั้งแต่พวก in บง inbound inbound ในฝั่งของที่เป็นพวก inventory พวกในฝั่งของที่เป็นเรื่องของ supplier เข้ามาในหมวดของลักษณะของที่เป็น
ครับ
marketing นะครับไปลักษณะของพวก logistics ไปเซลล์และท้ายที่สุดก็คือไปยังฝั่ง customer เนาะถ้าเรามองมองภาพอย่างเงี้ยครับ tool หรือเครื่องไม้เครื่องมือไหนที่ที่อยากจะแนะนำหรืออยากจะ จะฝากไปถึง เอส เอ็ม อี ว่าเขาเขาเขาควรจะเอาเทคโนโลยีหรือเอาพวกดิจิตอลเนี่ยเข้าไปจับในในในโหมดเรื่องพวกนี้ครับ
อ๋อครับ
ครับ
ก็ จากที่ผมคุยกับเอ่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เป็นสตาร์ทอัพทั้งไม่ว่าจะเป็นโลจิสติกนะครับหรือซี
ครับครับ ครับครับ ครับ
อาร์ เอ็ม อี อาร์ พี นะครับ
ครับครับ
ของดีนะครับมีเยอะ
อืม
เต็มไปหมดนะครับคนไทยทำซอฟต์แวร์นะครับ
อืม อืม
ไม่ได้แพ้ใครในโลก
อืม
แต่ ไอคนที่จะมา integrate มันนะครับ
อืม
คนที่
อืม
จะมองออกว่าไอสองอันเนี้ยมันควรจะใช้ร่วมกัน
อืม
ไอซอฟต์แวร์เนี้ย
อืม
มันขาดตรงไหนบ้าง
อืมอืม
และเมื่อเปลี่ยนกับอุตสาหกรรม เอส เอ็มอีที่มันมีอยู่หลาย
อืม อืม
sector เนอะ
อืมใช่ใช่ใช่
อ่ามันก็ยิ่งต้องต้องมีเหมือนแบบประยุกต์มีการคิด
อืม
ที่ประยุกต์มากขึ้นมันไม่ใช่แบบเอ่อ
อืม
one silver bullet นะครับที่แบบกระสุนเดียวใช้ได้กับทุกเป้าเหมือนกัน
ครับ ครับครับ
มันจะเป็นแนวในแง่มุมของอาจจะใช้ เอ ไอ ในการ tailor-made พวก solution พวกนี้ครับ
อืมอืม
ผมมองว่า solution ดีๆมีเยอะแต่ว่าการที่เราจะจับมารวมกันให้เหมาะกับอุตสาหกรรมของเรานะครับมันจะทำยังไงซะมากกว่า
ครับครับ อืม ทีนี้ปัญหาไง ปัญหาของ เอส เอ็ม อี คือ คือภาพอย่างเงี้ยโอเคละผมเบื้องต้นเนี่ยผมผมผมเคยผ่าน field ทางด้าน engineer ทางด้าน programming มาผมมันจะพอเข้าใจ แต่ในมุมของ เอส เอ็ม อี ปัญหาเขาคือเขามองภาพอย่างเราไม่เห็น อ่าเขามองเห็นแค่ว่าเฮ้ย
อืม
เอา Facebook มาใช้ เอา อี อาร์ พี พูดถึงไงพี่อาจจะงงแล้วเอาระบบบัญชีมาใช้ เอาระบบเรื่องของการเอา เอช อาร์ อะไรมาใช้เนี่ยเขามองไม่เห็นภาพที่เป็นภาพรวม เราจะสื่อสารยังไง เราเราจะขมวดปมอย่างเงี้ยให้ให้ให้เขาเห็นภาพแล้วเพื่อที่จะนำ tool นะครับ หรือนำโปรแกรมเมอร์ไปไปพัฒนาเพื่อให้เกิดระบบที่เหมาะกับธุรกิจเขาอะครับ อย่างเงี้ยเรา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 ควรจะสื่อสารยังไง หรือว่าทางทางทางสมาคม
ครับก็ในฐานะที่สอนมาค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งนะครับก็ขอแชร์ให้ฟังแล้วกันครับ
ครับ ครับครับ
เอ่อมันควรที่ผมมองเห็นภาพมันคือจะต้องเป็นเหมือนเป็น path นะครับพี่
อืม
เช่นสมมติอ่าอุตสาหกรรมอาหารอ่ะสมมติพี่ทำน้ำพริกอย่างนี้เนาะ
ครับอ่าโอ้ไวมากไวมาก
อ่า ไอ โอ้ผมผมเห็นแล้วแบบผมอยากกินมากเลยพี่ผมขอจองสักห้าขวดเลย
อ่าอ่า ได้รอหน่อยรอหน่อยรอหน่อยอีกสักพักอีกสักพักนะประมาณสองอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์ครับอืมอืม
<laughs> อ่าใช่อาจจะเป็นแบบที่ผมมองมันคือมันต้อง tailor-made ตามอุตสาหกรรมอ่าเช่นสมมติอาหารน้ำพริกใช่ไหมครับ
อ่า ครับอืม
พวกระบบออนไลน์ที่เราทำอ่ะมันต้องเหมือนยาวๆยาวๆเชื่อมโยงครับพี่
อืม ครับ อืม อืม
เช่นอ่า
อืม
ต้องการระบบอ่าจัดการการผลิตนะครับการผลิตการขนส่ง
ครับ อืม
บัญชีอะไรก็ว่าไปเป็น
อืม
path
อืมอืมอืม
เป็น path ที่ต่อเนื่อง
อืมถูก
แต่ละ path ให้พี่ลงมือทำเลย
ครับ อ่า
อ่าให้พี่ลงมือทำกับธุรกิจพี่เลยอ่าวันดีคืนดีอ่ะเข้ามาปุ๊บ
อ่า อ่า ครับ
ใช้พวก Facebook เชื่อมโยงอะไรบ้างแล้วบนลงล่าง
อืม อืม
หนึ่ง
อืม
สอนปุ๊บแล้วก็ลงมือปฏิบัติ
ครับ
นะครับ
ครับ
สองเลยคือที่ปรึกษาเนี่ยครับการทำทุกอย่างอ่ามันต้องติดปัญหาอยู่แล้วมันจะมีคนที่แบบเป็นที่ปรึกษาในราคาที่เหมือน
อืม อืมอืม อืม
เอส เอ็ม อี รับได้ที่พร้อมก้าวไปกับเขาอย่างเงี้ยครับมันจะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมองเป็นสองจุด
อืม อืม
หนึ่งคืออ่านี่แหละเรียนและลงมือทำ
อืม
สองคือเรื่องของมี mentor หรือว่ามีที่ปรึกษามาคอยช่วยเหลือตลอดเวลาซึ่งผมว่าเว็บเว็บพี่นี่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นเป็นตัวดีเลยครับตัวเจ๋งเลยครับ
อืม อืม อืมโอเคได้ขอบคุณครับขอบคุณครับเออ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 โอเคนั่นหมายความว่าเราเราก็ต้องสื่อสารให้กับทางทางผู้ประกอบการเนาะให้เขาเห็นภาพ chain เห็นภาพองค์รวมของการการทำธุรกิจเอาภาพง่ายๆก็คือมองในเรื่องของกระบวนการการทำงานในในธุรกิจของเขาอะเนาะตั้งแต่ ตั้งต้นไปจนถึงขายสินค้าออกว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง และในแต่ละจุดในแต่ละ
อืม
node เนี่ยเราสามารถจะนำเทคโนโลยีนะครับอะไรเข้าไปใช้ เรายังไม่พูดถึงตัวตัวแพ็กเกจว่าเป็นอะไรแต่เรากำลังพูดถึงว่าตรงเนี้ยเราเทคโนโลยีอะไรเข้าไปใช้เพื่อจะ crack ปัญหาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ แล้วค่อยมาดูกันว่า จะใช้โปรแกรมเมอร์มาพัฒนาระบบหรือมันมี on the shelf ที่จะเอาเข้าไป แก้ไขปัญหาให้เขาถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องเลยครับก็คือ
ครับ
เรียกได้ว่าเราแบ่งเป็นสองสอง phase ก็ได้ครับเช่นสมมติเอ่อ
อืม
เอส เอ็ม อี ที่เล็กหน่อยใช่ไหมพี่เช่นแบบ
อืมครับ
อ่าพนักงานห้าคนสิบคนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็พวกนี้มันมี solution ฟรีอยู่แทบทุก step อยู่แล้ว
อืมอืมอืม
อ่า แต่ถ้าเกิดเป็น เอส เอ็ม อี ที่รายได้เยอะหน่อยเช่นอ่ะสิบล้านร้อยล้านอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
ก็เรียกได้ว่าค่อย กรุ๊ปรวมว่าไอ้ tool ทั้งหมดเนี้ยมันจะรวมกันหรือว่าจะเป็นเป็นเหมือนแบบต้องไปจ้างโปรแกรมเมอร์มาทำเป็น
อืม อืม
custom หรือเปล่านะครับ
อืม อืมอืม
เช่นที่ผมไปคุยกับหลายๆอุตสาหกรรมนะครับเช่นสื่อสิ่งพิมพ์อย่างเงี้ยเขาก็จะมี
ครับ ครับ
demand ที่แตกต่างกัน
อืมอืม
แล้วก็มันไม่มี tool ที่เป็น all in one อยู่ปัจจุบันฉะนั้นมันก็
อืมอืม
tool ที่เป็น all in one ก็ยังผมว่าอาจจะยังขาดอยู่ในบางอุตสาหกรรมนะ
อืมอืมโอเคอ่าโอเคทีนี้คำถามหนึ่งแน่นอนแหละเวลาเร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 าผ่านวิกฤตตรงนี้ไปอันหนึ่งก็คือสิ่งหนึ่งที่เขาอยากได้เป็นเป็น
อืม
main priority ผมผมเชื่อว่าเป็น main priority นะไอไอไอเรื่องทำภายในต้องทำแน่ๆแหละก็คือเรื่องราวของจะทำยังไงมันขายได้ยอดขึ้นนะครับพอขายมันกลับมามี
ครับ
มีรายได้มากขึ้นมียอดขายที่มากขึ้นเนี่ย tool หรือมุมมองในฝั่งของโปรแกรมเมอร์ที่จะเข้าไปช่วยให้เกิดรายได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยเราเราเรามองมองมองเป็น tool อะไรรูปแบบไหนยังไงครับพอพอมีแนวทางไหมครับ
ครับพอคิดได้อยู่
ครับ
ก็เอ่อถ้าเกิดเราอิงจากพวก corporate นะครับ
ครับ
สิ่งที่เขาผลักดันกันมากคือไอ้พวก digital transformation นี่ครับสิ่งที่เขาผลักดันก็คือเป็นการ
อืม
สอนคนเขาอย่างเดียวเลยครับคือ train คนเขาให้ทำอะไรบางอย่างได้ นะครับ
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่ เอส เอ็ม อี ควรจะมีก็เหมือนกันครับทุกอย่างคือเริ่มต้นด้วยความรู้
อืม
เช่นพี่มีพนักงานคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
คนคนเนี้ย
ครับ
ต้องแพ็คสินค้าทำทุกทำแพ็คอ่ะแพ็คจัดน้ำพริกแพ็คทุกอย่างละ
อืมอืม
อย่างน้อยเขาต้องทำได้ทุกอย่างเป็น full stack
อืมอืมอืม
full stack ก็คืออ่าในออนไลน์
อืม
Facebook ทำเพจได้นะครับ
อืม อืมอืม
มี tool ที่ช่วยในการทำคอนเทนต์ง่ายๆทำ
อืม
ดีไซน์สวยๆ อย่าง Canva อย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
อ่าหรือถ้าเกิดเขามีความรู้นี่ปุ๊บอ่าเขาก็ทำได้ทุกอย่าง
อืม อืม
ทำได้ทุกอย่างเสร็จปุ๊บเกิด เอส เอ็ม อี เห็นปุ๊บเห็นช่องทางเขาก็
อืม
สามารถที่จะเป็นเรียกได้ว่าทำ digital transformation โดยที่ตั้งต้นจากพนักงานของเขาเอง
ครับ ครับ เอ๊ะเมื่อกี้พูดถึงอะไรนะธันวาคืออะไรครับผมยังไม่รู้จักเลย
Canva C A N V A ครับ
ครับ ครับครับ
เป็น tool ออนไลน์สุดสุดหมูที่แบบเอ่อเรียกว่าลากวางลากวางทุกคนสามารถทำกราฟิกได้สวยหมดเลยทำ Facebook โพสต์เนี่ยครับ
มัน ครับ
อืม
ใช้ใช้ทำอะไรใช้ทำอะไรตัวนี้
ใช้ทำกราฟิกทุกอย่างครับพอพี่กดเข้าไปปุ๊บ
ครับ
มันจะมีให้เลือก template ว่าพี่จะทำ Facebook Cover หรือเปล่า
ครับ
Facebook Cover Facebook Post
อ่า อ่า
Twitter Post อย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็พอเลือกแต่ละอันปุ๊บมันก็จะมีธีมให้เช่น
ครับ
เอ่อ Facebook Post เป็นเกี่ยวกับอ่ะขายคอร์สอ่ะ
อ่า
หรือว่าเป็น Facebook Post เกี่ยวกับขายสินค้าเกี่ยวกับอีเวนต์อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
มัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
กดปุ๊บพี่ก็ได้ธีมสวยๆเลยพ่ก็เปลี่ยนแค่
คีรับ
background เปลี่ยนแค่เทค
อืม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 โอเค
ใช่ อย่างใน Canva เนี่ย
ครับโอเคผมรู้ก็ เอส เอ็ม อีรู้ครับขอบคุณนะครับ
ใช่
<laughs> เออเออจริงๆเพราะผมไม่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 เคยรู้นะเรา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 ใช้แค่ตัวพวก
<laughs> อ๋อ
Photoshop อะไรก็ทำทำเอาเอออันนี้แสดงว่ามีตรงมีธีมอะไรพิเศษเพิ่มนะครับอืมอืมอืมโอเคอ่ะ
อ๋อ ใช่ครับทั้งธีมพวกนี้แล้วก็พวกการจัดการต่างๆเยอะ
อ่าโอเคโอเคยังมีมุมมองประเด็นไหนที่อยากจะฝากบอกไปถึง
ครับ
เอส เอ็ม อี ในในในมุมมองของโปรแกรมเมอร์ครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย โลกมันเปลี่ยนแปลงไป เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับเราในฐานะโปรแกรมเมอร์เราเราเราจะบอกอะไรกลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ครับ
โอเคครับ
ครับ
จริงๆก็ไม่เชิงผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อย่างเดียวผมมองว่าเออเป็นเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเออ คนของสายธุรกิจหรือว่าคนทุกคนที่ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์เลยนะครับที่อยากจะพัฒนาตัวเองหรือว่าอยากจะประสบความสำเร็จนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม อืม
ก็ควรจะเข้าใจ เทคเอ่อ term technical term ในแง่ของ ไอ ที หรือว่าโปรแกรมเมอร์ให้มากที่สุดนะครับ
อืม อืมอืม
เช่นเช่น อ่าอย่างผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ควรจะเข้าใจได้แล้วนะครับ เอ ไอ คืออะไรอ่าบล็อกเชนคืออะไรนะครับ
อืม
พวกเนี้ย keyword ทั้งหมดที่มาแรง Big Data Big Data เนี่ยครับ
อืม
ควรจะเข้าใจทั้งหมดในแง่ของ concept ที่ไม่เกี่ยวกับการเขียนโค้ดนะครับ
อืม
เนี่ยครับที่ ที่อยากจะฝากไปบอกเพราะว่าเข้าใจไปก็ไม่เสียหายอะไรหรอกครับ <laughs> สิ่งที่ได้รับคือเหมือนได้รู้ว่า
ครับ อืมอืม
concept เนี้ยมันมีอยู่ในโลกแล้วแบบ
ครับ
มันไม่ถูกเอ้ยพูดผิดมันไม่แพงครับมันไม่แพงแล้วมันแบบ
ครับ ครับ
สามารถมี tool ออนไลน์บางอย่างที่ช่วยเราในแง่ถูกๆหมดเลยนะครับ
อืมอืมโอเค
อืม
ผมอยากจะถามเพิ่มอีกสักนิดนะนะครับเมื่อกี้ที่พูดมา เอ ไอ บล็อกชงบล็อกเชนช่วยขยายความคำว่าบล็อกเชนแบบแบบแบบที่คนที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเข้าใจ
ครับ
อธิบายความให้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  เอส เอ็ม อี ได้ได้ลองลองฟังหน่อยครับว่ามันจะเป็นอะไรยังไงครับ
อ่าได้ครับ
ได้ครับ
ก็จริงๆถ้ามีรูปประกอบจะง่ายขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดสดๆตอนนี้เลยนะครับ
อืม ครับ
<laughs> ก็บล็อกเชนนะครับ
ครับ
อาจจะเป็น concept ที่เข้าใจยากนิดนึง
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราคิดภาพในแง่มุมของ เอส เอ็ม อี นะครับปกติเอส
ครับ
เอ็ม อี เราก็จะเก็บเก็บข้อมูลลูกค้าในไหนบ้างครับ
อืม
อ่า Excel นี้เนาะ
อ่า Excel
อ่าสมมติพี่เก็บใน Excel
ครับครับ
อ่าพี่เก็บใน Google Drive อ่าผมยกตัวอย่างเป็น Excel ก่อนแล้วกัน
ครับ ครับ
อ่า บล็อกเชนเหมือนเอ่อทุกคนมี Excel ไฟล์เดียวกันที่มัน sync กันตลอดแล้วก็
อืม
พอมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บ
ครับ
มันจะมีการส่งไป เพื่อที่จะให้คนบางคนอนุมัติอ่าผมยกตัวอย่าง
อืม ครับ
scenario ง่ายๆเลย
ครับ
อ่าสมมติเอ่อบล็อกเชนในแง่ของการเก็บข้อมูลการซื้อขายก็ได้ครับการซื้อขาย
อืม ครับ
อืม ก็ ทุกคน
อืม
สมมุติทุกคนที่ซื้อขายสินค้า เอส เอ็ม อี อ่ะสมมติซื้อขายข้าว
ครับ
เป็นบล็อกเชนสำหรับการซื้อขายข้าวแล้วกัน
ครับ
อ่ะ ก็ ทุกคนสมมุติผมไปซื้อข้าวกับพี่
อืม
มันก็จะมี record เข้าไปใน Excel แล้วใช่ไหมครับหนึ่งแถว
ครับ ครับ อา เป็น หนึ่ง record ครับ
แต่พอผมไปซื้อข้าวจากพี่ปุ๊บ Excel เนี้ยจะอยู่ที่ผม
ครับ
แต่ว่า Excel เนี้ยพอผ่านไปหนึ่งวิหรือว่า ศูนย์จุดห้า วิมันจะถูก sync ไปที่ Excel เครื่องพี่ด้วย
ครับ ครับ อื
นะครับ
ม อืม
แต่ว่าก่อนที่จะ sync อ่ะไอตัว Excel เนี้ยมันจะเหมือนไปบอกคนที่มาตรวจสอบเหมือนเป็นเป็น audit กลาง
ครับ ครับ
อ่ามันจะมีเหมือนโปรโตคอลบางอย่างเช่นในระบบคนขายข้าวของพวกเราเนี่ยมันมีอยู่พันคน
ครับ ครับ
มันจะมีบางคนที่เป็นคนตรวจสอบอาจจะสมมติเลือกมาห้าคน
ครับ
อ่าเลือกมาห้าคน
ครับ
ผมซื้อข้าวพี่
อืม
เสร็จปุ๊บระบบมันก็จะไปแจ้งไอ้คนตรวจสอบว่าอ่านี่เกิดการซื้อข้าวแล้วมาตรวจสอบซิว่าไอ้โอ๊คซื้อข้าวถูกหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
มันมีการโอนเงินจริงหรือเปล่า
อา
อ่าพอคนตรวจสอบ approve approve กันหมด
ครับ ครับ
นะครับ ไอ้ record นี้มันก็จะไปอยู่ที่ Excel เครื่องพี่เลยแล้วก็จะกระจายไป Excel ทุกๆคน
อืมก็คือ ครับไปอยู่ของทุกคนที่ ที่อยู่ในระบบตัวนี้ถูกไหม?
ใช่
อืม
ใช่
แล้วประโยชน์มันคืออะไรอะครับ?
ฉะนั้น ความโปร่งใสครับแล้วก็การ
อืม อืม
เอ่อการที่มันกระจายไปทุกที่ก็คือมันจะมีเรื่องของเอ่อ scalable คือมันจะอยู่ได้เยอะมันจะอยู่ได้ทุกที่ อ่า
อืม ๆ
ฉะนั้นบล็อกเชนจงจึงบอกอะไรที่โปร่งใสนะครับ
ครับ ครับ
เช่นข้อมูลทางการแพทย์ของพี่อย่างเงี้ย
อืมอืม
ข้อมูลการซื้อขายของรัฐบาล
อืม อืม
อะไรที่โปร่งใสที่ข้อมูลสามารถไปอยู่กับทุกๆคนได้
อืม อืมอืม
นะครับ
อืม
อ่าซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นที่พี่ได้ยินคนขุดบล็อกเชนใช่ไหมครับ
อาครับ
ก็คือไอ้พวก audit พวกนั้นอ่ะ
อืม
ในในฐานะที่มันเอาเครื่องมันมาประมวลผลน่ะเอามาตรวจสอบความถูกต้องอ่ะ
ครับ ครับ
เขาก็เลยสมควรที่จะได้เงินกลับไป
อืมอืมอืม
อ่า ส่วนคนอื่นๆที่ที่เป็นคนเก็บข้อมูลเนี้ย
ครับ
ไหนๆก็ อ่าเอามาช่วยเก็บ transaction เราเอามาช่วยเก็บรายละเอียดเราแล้วก็จ่ายนิดหน่อยเวลาเกิดการโอนเงินอย่างเงี้ยครับ
ครับ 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 ครับครับ
อืม
อืม นึกภาพง่าย ๆ ถ้าเมื่อกี้เรา
ใช่
เรา เราพูดถึงไอ้ตัว ตัวข้าวอะเนาะ ก็คือถ้าเรามองระบบ ระบบที่ข้าวเนี่ยมันมีอยู่เป็นคลัง เป็น เป็น เป็นทั่วโลกสักกี่ล้านตันก็ว่ากันไปเนาะ เมื่อมันเกิดการตัดสต็อก มีคนใดคนหนึ่งมาซื้อ ก็คือสต็อกเหล่าเนี้ยมันก็จะถูกตัดออกในระบบให้เห็นภาพชัดเจน รู้ว่าใครขายอะไรเท่าไร แล้วตอนนี้สต็อกมันเหลือเท่าไร ในองค์รวมอย่างงี้ อย่างงี้พอ พอ พออธิบายอย่างงี้ ความ ความอย่างงี้ได้ใช่ไหมครับ?
ใช่ประมาณนี้เลยครับข้อมูลอะไรก็ตามที่เป็น Public ได้แล้วก็เหมาะสมที่จะเป็น Public นะครับแล้วถูกเอามาใช้กับบล็อกเชนเยอะ
อืม ครับ อืม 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 ๆ โอเค นะครับ ผม ผมแนะนำอย่างงี้ครับ ใน ใน ในมุมของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับ คือระบบอะไรที่มันมีลักษณะของพวก Centralized เนาะ แล้วก็ที่อยู่ศูนย์กลาง
อืม
แล้วสามารถที่จะ ให้ทุกคนเนี่ยหนึ่งเข้าถึงได้สองเนี่ยใช้ประโยชน์จากข้อมูลเหล่านี้และเป็นข้อมูลที่ถูกต้องตลอดเวลานะครับมันก็จะเป็นประโยชน์กับในมุมของ เอส เอ็ม อี ในมุมของผู้ประกอบการเช่นเรื่องของการเช็คราคาต่างๆเช็คเรื่องของสต็อกสต็อกอะไรต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการ forecast ในเรื่องของมิติอื่นๆก็ว่ากันไปนะครับอย่างเงี้ย เอส เอ็ม อี เอามาใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับเอาละครับสุดท้ายครับคุณโอ๊คครับอยากให้ฝาก ประเด็นสุดท้ายครับแรงบันดาลใจกำลังใจให้กับพรรคพวกเพื่อนๆทั้งมุมโปรแกรมเมอร์เองนะครับแล้วก็ เอส เอ็ม อี เองครับว่า ในภาวะวิกฤตนี้ครับเขาต้องคิดอะไรทำอะไรเพื่อให้ฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปได้ครับผม
อ่าโอเคครับ ก็ อ่าทุกคนก็ประสบกับสิ่งที่เรียกได้ว่าลำบากลำบากมาด้วยกันนะครับ
อืมอืมอืม
ก็หนึ่งเลยที่อยากจะฝากก็คือเหมือนกันช่วยๆกันครับอะไรที่ช่วยกันได้ก็อยากให้ทุกคนช่วยกัน
ครับ ครับ
รวมทั้ง ในแง่มุมของเออไหนๆเราก็ต้องอยู่บ้านหรือว่าต้องกักตัวหรือว่าต้อง บางคนก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนสายงานหรือว่าต้องปรับตัวใช่ไหมครับ
ครับ
เออเรียกได้ว่าอยากจะฝากในเรื่องของความรู้แล้วกันครับก็คือพยายามหาความรู้ใหม่ๆก้าวทันเทคโนโลยีทุกอย่างนะครับ
ครับ ครับ
ให้แบบเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับผมโอเคเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับอ่าสุดท้ายของสุดท้ายครับอ่าผมเห็นโครงการดีๆของของของสมาคมอ่าโปรแกรมเมอร์ไทยหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นคอร์สที่สูงจนเกินไปอยากให้ฝากถึงว่ามันมีคอร์สมีอะไรยังไงบ้างครับในการที่จะสนับสนุนอ่าโปรแกรมเมอร์รุ่นใหม่ขึ้นมาครับผม
ใช่ครับ อ๋อดีเลยครับ
ครับ
ก็คือไอตัวโครงการล่าสุดของเรานะครับ
ครับ
เออชื่อว่าสามสิบวันสิบล้านนะครับก็คือคล้ายๆกับว่ามีผู้เชี่ยวชาญหรือว่ามีอาจารย์นะครับจากทางสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทย
อืม ครับ ครับครับ
จะสอนในสาม track นะครับ track แรกเรียกว่า
ครับ
Digital Marketing ชัดเจน
ครับ
track สองเรียกว่า
ครับ
Digital Transformation นะครับ
ครับ
แล้วก็ track สามเรียกว่า Programming
ครับ
อ่าโครงการนี้นะครับสามสิบวันสอนโดยที่ ทุกวันนะครับที่เรียนเพียงแค่บริจาค ยี่สิบ บาทไปที่มูลนิธิ อะไรก็ได้นะครับที่เรากำหนดไว้
อืม อืม อืมอืม
บริจาคแค่ยี่สิบ บาทก็ได้เรียนหนึ่งวันแล้ว
ครับครับ
พี่เกียรติอยากจะเรียนดิ track สมมติ track นี้มีอยู่แปดวัน
ครับ ครับ
พี่เกียรติก็บริจาค ยี่สิบ บาท แปด วันเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบ บาท พี่ก็ได้เรียนแปด
ครับ
แปดวันแล้ว
ครับ
อย่างนี้ครับ
ครับ
ก็อันนี้คิดว่าได้เป็นโครงการที่เราจะช่วยกับช่วยเหลืออยากให้เนี่ยนะครับพี่เกียรติช่วยประชาสัมพันธ์กับทาง เอส เอ็ม อี ต่างๆนะครับช่วยให้ทุกคนได้รับเอ่อเรียกได้ว่าความรู้
ครับ อืม
ในราคาที่เข้าถึงได้พร้อมทั้งทำประโยชน์เพื่อประเทศชาตินะครับกับโครงการนี้
อืม โอเคได้ครับยินดีครับยินดีเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงครับและเดี๋ยวผมจะไปโรงเรียนด้วยอีกหนึ่งคนนะครับก็ขอบคุณคุณโอ๊คนะครับที่มาแบ่งปันมุมมองจากสมาคม
<laughs>
โปรแกรมเมอร์ไทยนะครับว่าทิศทางประเทศไทยใน หลังจากภาวะวิกฤตมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับ แล้วก็ให้มุมมองในเรื่องของการใช้ tool อะไรต่างๆนะครับ ขอบคุณคุณโอ๊คมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เกียรติมากเลยครับ
ครับยินดีครับ และสำหรับทุกท่านครับ และนี่ก็คือคลิปดีๆครับ จากช่องเถ้าแก่ใหม่ในภาวะที่เราติดอยู่ในสถานการณ์เดียวกันครับ เราตกอยู่ในสถานะของจำเลยที่ต้องต่อสู้กับ เจ้าไวรัสร้ายที่มีชื่อว่าเจ้าโควิดนะครับ ผมนำผู้มีประสบการณ์ผู้เชี่ยวชาญมาแบ่งปันมาให้ความรู้กับทุกท่าน เพื่อที่จะเราฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ ด้วยเจตนาที่อยากจะช่วยผู้ประกอบการให้เราผ่านไปด้วยกัน เราสู้ไปด้วยกันทุกเวลาครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ